รอมแพงไขความกระจ่างพุดตานรู้สึกอย่างไรเมื่อได้เจอหน้าพ่อเดชค่ะ ก็ต้องบอกว่ามักจะออกมาตอบคำถามของแฟนๆ หรือผู้ชมพรหมลิขิตกันอย่างต่อเนื่องของทางช่องสามอยู่ตลอดสำหรับรอมแพงนักเขียนผู้แต่งนิยายเรื่องดังอย่างบุพเพสันนิวาสและพรหมลิขิต เพราะก่อนหน้านี้ก็เคยออกมาตอบคำถามของแฟนๆ แล้วหลายครั้ง ล่าสุดก็ได้ออกมาตอบคำถามแฟนๆ อีกครั้งค่ะสำหรับฉากที่แม่พุดตาน รับบทโดยสาวเบลล่า จะต้องมาเรือนของพ่อเดชหรือพี่หมื่นรับบทโดยโป๊ปอีกครั้ง เพราะแฟนๆ สงสัยว่าพุดตานนั้นมีความรู้สึกยังไงกับพ่อเดช ซึ่งเคยเป็นอดีตคู่หมายของตนเองในชาติก่อน งานนี้รอมแพงก็ได้เฉลยสั้นๆเอาไว้ว่า นางกลัวเพราะจิตวิญญาณลึกๆของนาง ชอบนางรู้ว่าพ่อเดชนั้นเป็นคนทำให้นางตาย เอาเป็นว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนั้นไปอ่านกันเลยดีกว่าค่ะ